สวัสดีค่ะ วันนี้ขออนุญาตติ๊งติ๊งตองตองนิดนึงนะคะ วันนี้อีฉันจะมาร้องเพลงให้ทุกคนฟังนะคะ สาวนาสั่งแฟนค่ะ <laughs> ถึกอยู่บ่พี่น้องไม่รู้ สาวบรรณาสั่งน้องบ่มีไผมองมาจ้องมาหา บ้านของน้องสกล บ่มีคนเมตตา หักกันมาหลายคู่ก็บ่หัน ทุกข์ก็มาทุกข์แท้นอไม่เฝ้ารอแต่พ่อก็บ่หัน หันหน้าแฟนเจ้าโอ้ยพี่น้องร้องเพลงไม่เคยจบสักเพลง วันงานเทศกาลผ่านมา ได้ปีกว่าๆไม่น่าลืมกัน ในงานวันออกพรรษา สัญญาว่าจะรักมัน จุดธูปเทียนเขียนร่วมกัน อธิษฐานจะรักมันพิรม ที่มีของขวัญให้มา เป็นชาหนึ่งแก้ว กับแซนด์วิชหนึ่งอัน กินแล้วอร่อยจริงๆ อร่อยจริงๆ เรียบง่ายอย่างดี ดื่มไป ดื่มไปดื่มมาก็ฟันจะเหลือง เหลืองแล้วต้องแก้ยังไง ต้องแก้ทันใจ ไม่มีที่ตี ทุกคนรู้หรือเปล่าว่าแก้ยังไง ใจเราเริ่มแก้ แก้แล้วจะเห็นอย่างไร เริ่มขาวขึ้นมานิดนึงเด้อจ้า <laughs> ขำๆพี่น้อง วันนี้ทำคลิปแบบติ๊งตองติ๊งตองนิดนึง ปกติเราก็ติ๊งตองอยู่แล้วนะ นิสัยของเราอะเป็นคนที่ชอบเล่นอะไรตลกตลกสนุกสนาน เป็นคนที่ไม่ชอบความเครียดอะทุกคน แบบเล่นสนุกสนานอยู่คนเดียวก็เหมือนคนบ้าๆบอๆอะ เล่นสนุกสนานทั่วไป แต่เราอยู่ในจุดของเราที่เล่นสนุกสนาน ทำให้ตัวเองมีความสุข ให้ตัวเองไม่เครียดทุกคน คือชีวิตประจำวันของเราอยู่กับโลกโซเชียลโลกออนไลน์อะ เราพยายามอย่าทำให้ตัวเองเครียด เพราะว่าแต่ก่อนนะตาจะออกออกร้านทุกวัน เดี๋ยวนี้อยู่บ้านทำโซเชียลทำนู่นทำนี่ เราก็จะแบบ คือไม่ต้องคิดอะไรมากทุกคน กินอิ่มนอนหลับ พักผ่อน ทำงาน มีอะไรก็ทำทำไป ไม่ต้องเครียด ทำให้ชีวิตมีสีสัน ทำให้ชีวิตมีความสุข ไม่เบียดเบียนใคร ไม่ทำร้ายใคร นั่นแหละคือความสุขที่แท้จริงทุกคน เจอกันใหม่นะคะ ก็จะเอานี่แหละของของของอีชั้นอะติ้งตองติ้งตองแบบนี้แหละ แบบชีวิตเป็นคนที่เรียบง่าย เรียบร้อย อาจจะดูนั่นนิดนึง แต่เป็นคนที่รักสนุกสนานค่ะทุกคน ยิ้มง่าย คุยกับคนได้ คุยกับคนง่าย ทักทายคนง่าย แต่ไม่ได้เชื่อคนง่ายนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่จ้ะ บ๊ายบาย